สวัสดีครับ อยู่กับนานา Channel นะครับผู้ชมแล้ววันนี้อยู่กับเกม Ark Survivor อี พี หนึ่งครับผม โอเคครับ เราจะมาเล่นเกม Ark Survivor กันนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าเบื้องต้นผมไม่เคยเล่นเกมนี้ แต่หลังจากซื้อเกมมาแล้วได้ทดทดลองเล่นคนเดียวแล้วนะครับเอ่อก็ดูคลิปสอนนู่นนี่นั่นบ้าง ได้ลองเล่นเล่นคนเดียวแล้วประมาณ สามสี่ ชั่วโมงครับ เพื่อที่จะอ่านไปเป็นคลิปลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม โอเค ไม่รอช้า ไปกันเลยครับ ทำไมถึงมาเล่น Ark Survivor ก็ได้ดูทางสตรีมเมอร์หลายๆคนนะครับ เล่นเออแล้วก็อยากเล่นด้วยแล้วพอดีได้ข่าวว่าปีหน้าจะมี Ark สอง จะทำ Ark สองนะครับ ก็เลยเอออยากเล่นเกมนี้มาก ผมเป็นคนชอบเล่นเกมแนว Survivor อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็เบื้องต้นผมลง mod สองตัวนะครับ ลง mod อ่าลืมทิ้งของ ผมไม่รู้พวกนี้มันใช้ทำอะไรนะคุณผู้ชมรู้แต่อันนี้ไว้ใส่ให้พาราเซลนะครับผม อ่าต้องบอกก่อนว่าผมปรับคูณไว้ระดับหนึ่งนะครับ ใช่ เพราะว่าเพื่อให้การเล่นคนเดียวมันค่อนข้างจะ ง่ายระดับหนึ่งนะฮะ มันจะได้แบบไม่ยากจนเกินไปนะโหตกใจ เพราะถ้ามันยากจนเกินไปมากๆเล่นแล้วเดี๋ยวจะเบื่อนะคุณผู้ชมตายบ่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ความยากของตัวเกมผมปรับไว้สูงระดับหนึ่งเพื่อที่จะได้เจอไดโนเสาร์เลเวลเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ damage ไดโนเสาร์จาก ศูนย์จุดสาม เอ้ยจาก ศูนย์จุดห้า ผมปรับเหลือ ศูนย์จุดสาม นะครับผมลดลงมาหน่อยเพื่อที่จะแบบไม่ตายง่ายจนเกินไปนะฮะ ส่วนเรื่องคูณนู่นนี่นั่นก็ปรับไว้แต่ตามสมควรครับสมมติจะเน้นเรื่องน้ำหนักซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะเน้นการใช้ไดโนเสาร์เป็นหลักเลยเพราะผมจะปรับไดโนเสาร์คูณไว้ก็เยอะอยู่นะอ่า น้ำหนักระดับหนึ่งอะไรพวกนี้ครับผมจำนวนการเก็บเกี่ยวเพราะใช้ไดโนเสาร์เก็บเกี่ยวจะได้เยอะนะ ผมก็เลยเห็นมันเป็นเกมเกี่ยวกับไดโนเสาร์ก็เลยแบบมาปรับให้ตรงนั้นมันแบบได้ใช้ ให้เต็มที่ เนี่ยผมตอนที่ผมหัดเล่นนะผมมีถิ่นฐานที่ตั้งใจไว้แต่ตอนแรกผมว่าจะไปตรงเสาเขียว หรือเสาแดงแต่เสาแดงมันออกทะเลทรายยากนะครับผม ก็เลยเออเอาตรงเนี้ยตรงที่ผมเออตอนที่ผมหัดเล่นผมมาสร้างไว้ตรงนี้ มันก็ ยากง่ายระดับหนึ่งนะคุณผู้ชม แต่มันไม่ค่อยมีไดโนเสาร์แบบน่ากลัวน่ากลัวเท่าไหร่ ข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยพาราเซาเรื่องอะไรเราต้องจับนะครับ อี พี นี้ผมตั้งใจว่าจะจับ เออแปด ตั้งใจจะจับพาราเซาก่อนระดับแรกตัวหนึ่งเพื่อที่อ่าจะเอาน้องไว้เก็บเบอร์รี่อ่า ไว้เก็บเบอร์รี่ไว้เก็บแคคตัสนะครับแบบแคคตัสพวกเนี้ย อ่า ต้นแคคตัสต้นกระบองเพชรนะครับเพื่อที่จะมาทำเอ่อดินเหนียวเราจะทำบ้านดินเหนียวกัน ถ้าอยู่ map Scorched Earth นะต้องทำดีต้องใช้บ้านดินเหนียวนะครับผม เพราะมันทำง่าย ดินเหนียวมันใช้ ทรายกับ แคคตัสนี่แหละผมจำไม่ผิดนะ ใช่ เดี๋ยวต้องเก็บหนังเลยนะคุณผู้ชม เกมนี้เป็นเกมแนว Survivor นะครับ บอกก่อนเลยถ้าเกิดใครรักไดโนเสาร์ที่ชอบไดโนเสาร์เป็นติ่งไดโนเสาร์ผมกราบขออภัยไว้ที่ที่นี้เลยนะครับผม เพราะเราต้อง ฆ่าน้องนะครับ มีนี่เมื่อกี้ผมเห็นมีตั้งหลายตัวไปไหนหมดอ่ะ ไหนอ๋อนี่ครับ ต้องใช้หนังใช้เนื้อครับ เนื้อไปย่าง ต้องตีดีๆนะครับ เดี๋ยวจะไปโดนตัวอื่นจะยุ่งวุ่นวายน่าดู โอเคครับ ลากไปไกลครับผม raptor ครับช่วงเห็น raptor ไหมอืม ยังจับเขาไม่ได้นะครับ แต่ อี พี นี้ก็ตั้งใจว่าจะจับสักสองตัวนะ แต่เดี๋ยวผมไปปักหลักปักฐานก่อน ทำถุงนอนก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดตายแล้วมันเกิดไกลนะคุณผู้ชม เฮ้ย ทำไมมันอยู่แถวนี้อ่ะ โหนี่คือไดโนเสาร์ยุคดึกดำบรรพ์ครับ ไททันซอรัสมั้งถ้าผมจำชื่อไม่ผิด มันเป็นไดโนเสาร์ที่ผมกล่าวว่าจะเป็น อี พี สุดท้าย ของแมปเนี้ยเออที่ผมตั้งใจจะทำคลิปอะ จะไปตีมันจะไปฆ่ามัน เออ แต่ไม่คิดว่าจะมันจะอยู่ใกล้บ้านผมขนาดนี้ไง จะสร้างบ้านตรงนี้ดีปะวะแต่ผมไม่รู้มันตีอัตโนมัติหรือเปล่านะ ถ้ามันตีอัตโนมัตินี่ผมแย่เลยนะ ก็ตกใจเลยอะ ตอนนี้หัดเล่นคนเดียวมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ใกล้ๆเกือบภูเขาสูงเลย ไม่คิดว่ามันจะเกิดสุ่มอยู่แถวนี้นะ ผมไม่ได้เอาโห raptor โอ้โหผู้ชม raptor สองตัว อ้ายอะไรเนี่ย สิบสามแล้วครับผมต้อง เออทำบ่วงก่อน นั่นไงผมโดนละผมโดนละผมโดนแล้วคุณผู้ชม อืม โอ้ยตายตายตายผมตายไหม โอ้โอ้ยโอ้สู้ได้โอ้โห นี่ขนาดปรับ damage ลงมาหน่อยนึงนะคุณผู้ชม โอ้หาที่ทำก่อนครับหาที่ปักหลักปักฐานครับไม่งั้นไม่ไหวครับ ตั้งถุงนอนก่อนเลย ไม่ตีใช่ไหม ไม่ตีใช่ปะ ไปที่อื่นได้ไหมอ่ะ นายไปที่อื่นได้ไหมอ่ะ เกะกะมากเลยอ่ะ เราก็กลัวตีโดนนายมากเลยอ่ะ เดี๋ยว ผมจะสร้างบ้านดินเหนียวนะครับ แต่เบื้องต้น ผมต้องทำฐานวางก่อน ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบสร้างแบบ สร้างนิดๆหน่อยๆ แล้วค่อยไปแบบเออ แล้วค่อยไปขยายแล้วผมสร้าง ผมชอบสร้างแบบเป็นดินเหนียวไปเลยนะครับ ดังนั้น ผมจะยังไม่สร้างบ้านเร็วๆนี้นะ ใช่ ยังไม่สร้างบ้านเร็วๆนี้ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน โอเค เนื้อได้หกชิ้นแล้วครับ เอามาไว้ก่อนนะฮะ กันหิว โอเคครับ เราจะไปหาจากพาราซอลกันนะ แต่เราต้องมีเนื้อเน่าระดับหนึ่ง การที่ทำเนื้อเน่าได้คือ คุณผู้ชมเห็นตรงคำว่าเสียเวลาเสียเวลาเสียไหม หรือเสียเวลาน่ะ ที่มันนับถอยหลังอยู่อ่ะ คือเวลาที่เนื้อจะเสีย ถ้าสมมติมันใกล้เหลือประมาณสามสิบวิ แล้วเรากดแยกทุกชิ้นน่ะ อย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นช่องละหนึ่ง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 ใช่ไหม มันก็จะเสียพร้อมกัน แล้วมันจะกลายเป็นเนื้อเน่าเก้าสิบเอ็ดชิ้นพร้อมๆกัน แต่ถ้าปล่อยให้มันเน่าเองตามเวลาเงี้ย มันจะเน่าแค่ทีละชิ้น อันนี้คือวิธีทำเนื้อเน่าชิ้นที่หนึ่ง วิธีที่สองมันจะมีมอดที่จะเป็นเครื่องอบ อ่า เครื่องอบสำหรับทำเนื้อเน่า อ่า อันนั้นคือสอง สาม คืออีแร้งที่อยู่ตามทะเลทราย ไอตัวนั้นมันจะ drop เนื้อเน่านะครับ วิธีทำเนื้อเน่าค่อนข้างจะง่ายสำหรับ map Scorched Earth นะ แถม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  อ่ะผมจะบอกว่านี่มันมี เอ่อ ไอ้นี่นะคุณผู้ชม อะไรนะ ไข่มุก ไข่มุกก็แตกต่างกับหิน แตกต่างยังไง นี่คือไข่มุกครับ เห็นไหม หลังมันพื้นมันผิวมันจะเหมือนเปลือกหอย อ่า อันเนี้ยคือหิน เนี่ย หินกับไข่มุกจะแตกต่างกันได้ชัด ในเวลากลางวันสามารถหาได้ ตามพื้นที่มันจะเป็นเหมือนดินแห้งๆขอดๆ หรือแหล่งน้ำอยู่ในแหล่งน้ำนะครับ ถ้ากลางคืนจะเห็นตรงเนี้ยเป็นวิบวับวิบวับวิบวับเป็นเรืองแสงนะครับผม เห็นไหม ตีแล้วได้สี่ร้อยกว่าชิ้น มี raptor ครับ ดู raptor ก่อนน่าสนใจไหมเวลเท่าไหร่ คือถ้าผมทำ spy glass อะมันจะง่ายมากเลยไง ในการส่องไม่ต้องเข้าไปใกล้ๆ อุ้ยจะตายยังอะ เหมือนจะตายแล้วเลย raptor เวลน้อยเหรอ เรียบร้อย ตาย เน็ตอนาถ เวลแปด ขอเก็บซากแล้วกัน อ๋อ น่าจะเป็น raptor สองตัวแรกที่เราเห็นนะคุณผู้ชม ครับ <coughs> เรากลับไปหาพาราซอลกันใหม่ รอบนี้ต้องได้สักตัวครับผม เรียกว่าอะไรก็เอานะ ขอเกินยี่สิบขึ้นแล้วกัน เพราะว่าอย่างที่บอกครับ เลเวลสูงเวลาเราจับได้แล้ว status เขาก็จะคูณเยอะขึ้นนะคุณผู้ชม โอ้ดูร้อนร้อนมาก ร้อนจนระอุ ร้อนจนแบบ อื้อหือ ร้อนกันนี่ตัวเดียวพาราซอล เลเวล ยี่สิบสี่ ตัวนู้นตัวนี้ล่ะ สักสี่สิบขึ้นเถอะ เท่าไหร่ สิบหกอ่ะ ยี่สิบสี่มา ไหน อยู่ไหน เอาหายไปอีกอะเอาอยู่นี่ สีเขียวใช่ไหม ยี่สิบสี่ โอเค เราเลือกนายนี่แหละ ประโยชน์ของนายแค่ไว้ เก็บเบอร์รี่เฉยๆ ไม่เท่าไหร่ก็ได้หรอก เห็นหัว ตายก่อนสลบไหมเนี่ย อืม ดีนะสลบก่อน ถ้าผมไม่หยุดยิงนี่สงสัยจะโดนตัวนี้ละมั้ง หูจะตายครับคุณผู้ชม นิดเดียวเอง คือสาเหตุที่แบบ อยากจะจับน้องได้แบบ เออ เยอะๆอ่ะ เออ คืออยากจะจับน้องเวลเยอะ เพราะว่าเลือดเขาจะเยอะคุณผู้ชม เอาผมตั้งค่าให้กินแบบ จับไวไว้นะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เต็ม เต็มแล้ว เลือดเขาจะเยอะ พอเลือดเขาเยอะแล้วแบบ เออ มันสามารถทำอะไรก็ได้ เอาหรอครับ สร้างเลย ขี่ได้ไหม ขี่ได้ โอเค ดูดิ เลือดอาบเลย ดูดิ แล้วทำไงจะเลือดเด้งไวๆเนี่ย ไม่ได้ด้วย ปั๊มเลือดก็ไม่ได้ด้วย ผมเลือดผมลด คุณผู้ชมผมร้อน เลือดผมเลยลด ใช่ไหม เนี่ยผมร้อน เลือดผมลดใหญ่เลยดูเนี่ยนะเลือดลุบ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 เอาเนี่ย โอ้ตายตาย โอเค ทีนี้ก็เหลือแต่เนื้อเน่าครับ ไม่ ไม่ได้แยกไว้ด้วย โอเค สามสิบเจ็ดครับ ถ้าเวลเราจับได้มากจะมากกว่านี้นะ นี่ครับ มันต้องใช้อยู่แล้วครับ อืม อืม เท่าไหร่ครับเนี่ย เหยียบผมตายไหมครับคุณ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เวลสี่ครับ ถ้าโดนเหยียบตายนี่ฮาเลยนะคุณผู้ชม ฮาฮาไม่ออกเลยอะ โอ้ยอะไรอะตกใจหมด หาง โอ้พามันสั่น เดี๋ยวที่อื่นไป <laughs> ภาพมันสั่นว่ะ เออ คือถ้าเกิดเรามี pickaxe ครับ จะมี pickaxe ธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหมจะมี pickaxe เหล็กขวานเหล็กอีก เราจะเก็บแร่ได้มากกว่านี้ แล้วความทนทานจะมากกว่านี้ อันนี้ผมเก็บไปก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทำเนื้อเน่า เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมแยกเนื้อเน่าไว้ โอ้ผมไปเก็บอึมา อึตัวเองด้วย เผาก่อนครับระดับหนึ่ง โอเค ถ้าไม่เก็บไม้มาเพิ่มนะคุณผู้ชม ใช้ฟางก็ได้นะครับ ใช้ฟางในการ เอ่อ เก็บก็ได้นะ เพียงแต่ผมไม่ชอบนะครับ ผมว่าทำไมมันหนักจัง นี่เต็มตัวแล้วคุณผู้ชม ไข่มุก นี่ดูสิ พันกว่าชิ้นน้ำมันเก็บไปก่อนครับ พวกนี้ไม่ได้ใช้หรอกครับ อ๋อ ที่ขี่พาราซอล ฟิวชั่นกันครับ แปมเป็นไงคุณผู้ชม อ่า เฮ้ย ดูอินเดียขึ้นมาทันทีเลย <laughs> เดี๋ยวเราหาจับอีกสักตัวไหมคุณผู้ชม โอเคเนาะ เราหาจับอีกสักตัวดีกว่า เราขี่น้องนี่แหละ ขี่น้องไปหาจับกันอีกสักตัวหนึ่ง ใช่ โอเค เราเจอเสือครับ สองตัวครับ ซ่อนน้องไว้ในแถวนี้ก่อน เลเวลยี่สิบ เลเวล แปดสิบ ค่าเวลยี่สิบครับ ตายทีสิ ตายยากเหลือเกิน โอเค ตายแล้ว ฝั่งนี้ไปไหนน่ะ ปลอดภัยใช่ไหมแถวนี้ โอ้ยร้อนอีกแล้วคุณผู้ชม ตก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  อืม อ่า อืม อืม หรือว่าต้องใช้กระบองจะดีกว่า โลกันก่อนครับ โอเค ใช้กระบองแล้วกันคุณผู้ชม น่าจะ work กว่านะผมว่านะ ครับ มีโล่ช่วยได้เยอะนะครับคุณผู้ชม ถ้ามี spy card เราจะสามารถส่องดูได้ว่าน้องเขาจะฆ่าสลบจะสลบหรือยังนะครับ แตก แตก อืม ไม่ โอ้โห ตัวมาข้างล่าง อืม แล้วข้างล่างมีตัวอะไรอีกก็ไม่รู้เนี่ย สลบทีสลบที ไม่ตายนะ สลบนะ อืม อืม โดนตัวอื่นแจมอีกแล้วผม อืม โอ้ตื่นเต้นคุณผู้ชม เงียบเลยขอโทษครับ หืม โอ้จับยากคุณผู้ชมจะจับได้ไหมวันนี้ กลัวตายก่อนจังเลย เลือดอาบอีกแล้ว อืม อื้อหือ เหนื่อย ลุ้นมากคุณผู้ชม ตายซะอีก โอ้ย สงสัยต้องใช้ลูกดอกยาสลบครับ สงสัยต้องใช้ลูกดอกยาสลบจริงๆแล้ว โอเคครับ ทำลูกดอกยาสลบเลยแล้วกัน แล้วผมไปจอดพาซอลไว้ตรงไหนเนี่ย ไปหักฐานกัน ค่อนข้างแย่ครับ ค่อนข้างแย่ งั้น อี พี นี้เราจบไว้แค่นี้แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ เอาเป็นว่าเราสร้างนู่นนี่นั่นได้ระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยทำ ลูกดอกยาสลบ เนาะ ไม่งั้นเราไปไหนไม่ได้คุณผู้ชม ใช่ เราไปไหนไม่ได้เลย นี่เราได้ละ เนื้อเน่าสองร้อยกว่าชิ้น นี่เห็นไหมครับ เก็บไว้ครับ เก็บไว้แน่นอน กลัว ผมว่าน่าจะพอแล้วนะ ผมไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ ผมก็จะไปเก็บ AirDrop ไม่รู้เก็บได้หรือเปล่า สี่สิบสอง AirDrop สีม่วงเก็บได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวลองวิ่งไปเก็บดู ก็มีของ drop ระดับหนึ่งนะครับใน AirDrop ก็จะมีพวกเสื้อผ้า หรือบูปินสี สีต่างๆ เออ มันดียังไงก็คือมันทำให้ ค่าพลังมากขึ้น ความทนทานมากขึ้นนะครับ โอ้สี่สิบห้าถึงจะเปิดได้ครับผม เปิดไม่ได้ กันเนื้อเน่าอีกสองร้อยกว่าชิ้นครับ ลุย โอเค โอเคครับ เราจบ อี พี นี้ไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ อ่า เพราะว่าเดี๋ยว ก็ได้ตามที่ตั้งใจครับ สร้างบ้านระดับหนึ่งมี ไม่ใช่ว่าสร้างแล้วกัน มีชั้นวางของ มีของที่ไว้ทำ แล้วก็จับน้องได้หนึ่งตัว กับที่พยายามจับอีก สามสี่ ตัว ซึ่งจับไม่ได้เลย <laughs> งั้นแล้ว อี พี หน้าเราจะมาเริ่มจับ อ่า น้องมาป้องกันตัวกัน เช่น อ่า จะเป็นแรปเตอร์ก็ได้ หรือเสือก็ดีนะครับ แล้วก็จะเริ่มคราฟ อ่า โต๊ะสมิธ แล้วเราก็ต้องเก็บเหล็ก แล้วเราจะไปจับน้อง พวก ที่ไว้ใช้ในการฟาร์มหินและฟาร์มเหล็กนะครับ อ่า จะเป็นน้องอุ้ยอ้าย ผมจำชื่อทางอันนี้เขาไม่ได้ฮะ อีกตัวนึงคือหลังหนาม คือเขาเรียกกันว่าแองกิโล นะครับผม โอเค ยังไงถ้าเกิดชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ สนุกแน่นอนครับผม โอ้โห <laughs>